นายคนนี้เนี่ยพฤติกรรมคือไปขโมยถังน้ำมัน ขโมยน้ำมันไปเจาะที่ถังน้ำมันของรถบรรทุกที่เขาจอดไว้ริมทางอ่ะคุณผู้ชมค่ะแล้วก็ดูดออกมา ดูดออกมาใส่แกลลอนแกลลอนแบบนี้คุณผู้ชมนี่ค่ะ
อื้อฮือนี่
แล้วก็เอาไปขายต่อ
ฮะ
ตำรวจสภ.เมืองกาฬสินธุ์คุมตัวนายเตียงปัสสาวะวัฒนะ
หือ
ฮะ
เอ้ยนามสกุลเขาอะ
นามสกุลดู
เอ่อ
ปัสสาวะวัฒนะ
ปัสสาวะวัฒนะ
ปัสสาวะแปลว่าฉี่วัฒนะนี่
วัฒนะวัฒนา ก็แปลว่าการพัฒนาการเจริญรุ่งเรือง
นะ
พัฒนาปัสสาวะเนี่ยเหรอคะ หรืออะไร
เออ
เออนะแต่ว่าทำไมคุณพี่ไม่พัฒนาตัวเองเลยนะคะไปก่อเหตุตระเวนขโมยถังน้ำมันเจาะถังน้ำมันดูดน้ำมันรถบรรทุกของประชาชนที่จอดอยู่ริมถนนนะคะนี่เจ้าหน้าที่เนี่ยนำตัวไปทำแผนนะแล้วไปชี้จุดไปประกอบคำรับสารภาพบริเวณถนนบายพาสทุ่งมนใกล้ทางเข้าวัดป่าทุ่งศรีเมืองตำบลกาฬสินธุ์อำเภอเมืองกาฬสินธุ์ คือเจ้าตัวเนี่ยพฤติกรรมเนี่ยจะใช้ช่วงเวลาประมาณกลางดึกค่ะ ตอนที่รถบรรทุกจอดริมทางแล้วปกตินะคนขับรถบรรทุกเขาจะจอดริมทางแล้วก็หลับพักผ่อนนะนะ
ครับ พักผ่อนอยู่
อ่าจังหวะนี้แหละค่ะก็จะตีคู่เอารถโตโยต้ายาริสไปตีคู่ลักษณะคันนี้นะคันที่ก่อเหตุนะคะ
อา
แล้วก็ถือแกลลอน
อื้อฮือ
ครับ
สายยางถังแก๊สอุปกรณ์ช่างหลายรายการแบบนี้ค่ะ
อา
ไปเจาะถังน้ำมันเพราะว่าถังน้ำมันมันอยู่ด้านนอกตัวรถไงคะ
ครับ
แล้วก็ดูดออกไปเลยค่ะดูดแล้วใส่แกลลอนอืม
อืม ตรง ๆอย่างงั้นน่ะเหรอโอ้โฮ
ดูด
เนี่ยเอาสายยางดูดใส่แกลลอนแบบเนี้ย
อาดูด
อื้อ
อ่า
อา
ฮือ
ได้ประมาณยี่สิบลิตรนะคะ คือไปขายต่อเนี่ยได้แกลลอนหนึ่งสามร้อยถึงสามร้อยห้าสิบบาทเลยค่ะ
น้ำมันมันแพงไงช่วงเนี้ย
ใช่ค่ะ
อืม
แล้วเงินที่ได้มาก็ไปซื้อเหล้าไปซื้อยาเสพติดมาเสพเคยทำแบบนี้มาแล้วสามครั้งนะคะได้น้ำมันไปทั้งหมดกว่าห้าร้อยลิตรค่ะ
นั่น
อื้อฮือ
ฮะ
เจ้าหน้าที่เนี่ยเขายังไม่ปักใจเชื่อว่านายทำแค่สามครั้งว่าต้องมากกว่านี้แน่นอนแล้วอาจจะมีส่วนมีกลุ่มคนที่มามีส่วนร่วมก่อเหตุในครั้งนี้ด้วยนะคะ
มีกระบวนการไหม
อ่าเดี๋ยวจะต้องไปสอบสวนต่อไปแต่เบื้องต้นค่ะแจ้งข้อหาลักทรัพย์ในเวลากลางคืนค่ะกับนายเตียงปัสสาวะวัฒนะเออเอาสิ
อืม โอ้โฮ นะนามสกุลนะ
อืม